วันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจาก ผู้ที่มีรายชื่อที่จะมาฉีดวัคซีนมากันเยอะค่ะ ก็ผู้ที่มาฉีดวัคซีนวันนี้นะคะ ก็เชิญที่ชั้น 5 นะคะ เราจะมีลิฟต์ให้ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ประจำลิฟต์ที่ทำหน้าที่ในการกดลิฟต์เพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกให้ค่ะ
จะไปกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยเรามาต่อสู้กับเชื้อโรค นะครับ ท่านมาแล้วให้ไปนั่งที่เก้าอี้ต่อเอกสารเสร็จแล้วนะครับ ทานน้ำเยอะๆนะครับ แล้วก็วันนี้ประชาสัมพันธ์นะครับว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับของจังหวัดน่านบ้านเราที่ฉีดวัคซีนนะเขาเรียกว่าวัคซีนแบบปูพรมนะครับ วันนี้วัคซีนที่คุณพ่อคุณแม่ได้ฉีดเป็นวัคซีน Astrazeneca นะครับเป็นล็อตแรกของจังหวัดน่านนะครับ หลังจากที่ได้รับจัดสรรวัคซีนมาแล้วนะครับกลุ่มเป้าหมายในวันนี้ก็จะมี 2 กลุ่มใหญ่ๆ คือกลุ่มที่ 1 เป็นกลุ่มอายุผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ และกลุ่มที่ 2 ก็คือ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ใช่ 2 กลุ่มนี้นะครับเนาะวันนี้ท่านไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย วันนี้นะยังไม่ใช่ที่บอกท่านนะครับ ให้รอการนัดหมายจากโรงพยาบาลก่อน 51 ถึง 55 ไม่มีการพบการใช้ยาใดที่เป็นยาประจำตัวของท่านนะครับ
ได้เยอะๆได้เยอะๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่เจ็บเลย พยาบาล มือสุดยอดมาก เอามือหนึ่งใช่ไหม มือหนึ่งแน่นอนดูแล้วต้องมือหนึ่งแน่นอน
ไม่เจ็บเลย
หมดเลยดิ
เพราะว่าเห็นสื่อมวลชนหลายคนเนี่ยพยายามไปโพสต์อะไรเงี้ย ที่ฉีดนะคะแล้วก็
ได้ยังมีเต็ม
ถ้าเราฉีด
เลยมาจากไข้นะแล้วก็มีอาการปวดลงเนี่ยนะครับยิ่งไปออกเพราะว่าท่านจะอ่อนเพลียนะครับยิ่งไปออกกำลังกาย
เดินทางมาจากที่ไหนครับ
ค่ะ มาจากอเมริกาค่ะ ย้ายมาเกษียณอยู่ที่เมืองน่านค่ะ 3 ปีแล้วค่ะ
มาอยู่เมืองน่าน3 ปีแล้ว
3 ปีแล้วเจ้า
ครับวันนี้ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
How you feel about the vaccine? ค่ะ รู้สึกโอเคค่ะ มั่นใจ
มั่นใจมากครับผม
ค่ะ Feel okay, feel good ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปห้อง 30 นาทีนะคะ
มาจากประเทศอังกฤษเลยนะ
แหล่งล่างมาแล้ว เดี๋ยวเดือนกันยาจะนะคะ
อิงแลนด์
Observe if you have no sign such as a headache or chest pain or muscle pain, you can tell nurse. Okay, and you wait for 30 minutes.
Where do I wait?
Wait that outside. Okay, 30 minutes. 7 October.
Okay.
Okay, and และจะได้ห้ามไว้นะ
ที่ได้จัดให้มีการ ฉีด วัคซีนซิเนกาเป็นวันแรกนะครับให้กับ กลุ่มที่มีความเสี่ยงอย่างเช่นกลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปกลุ่ม 7 โรคเรื้อรังนะครับนอกจากนี้นะครับ ยังมี กลุ่มอื่นที่มาเข้ารับการฉีดอย่างเช่นในเรื่องของ กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์อสมนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะและผู้ที่ มีอาชีพแต่ว่ามีความเสี่ยงสูง เฉพาะในส่วนของโรงพยาบาลน่านเนี่ยนะครับ วันหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะรับ การฉีดวัคซีนได้ประมาณ 1,200 นะครับ 1,200 คน ส่วนโรงพยาบาลปัวนะครับ วันหนึ่งก็รับได้ 800 นะครับ แล้วก็โรงพยาบาลอำเภอนอกจาก 2 โรงพยาบาลดังกล่าวเนี่ยครับก็จะสามารถ รับการฉีดวัคซีนได้อย่างน้อยวันหนึ่งก็ประมาณ 300 คนนะครับ ในส่วนของจังหวัดน่านนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะฮะก็ขอให้ไปเร่งรัดในการลงทะเบียนนะครับ เพื่อที่จะมา ฉีดวัคซีน ซึ่งในส่วนนี้นะครับ จะเป็นวัคซีน Astrazeneca นะครับ ก็ขอเชิญชวนครับเพื่อ เป็นการป้องกันนะครับ ป้องกันการ สูญเสีย ป้องกันการเจ็บป่วยหนักนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดน่านทุกคนครับ